ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ หวัดมาอีกรอบแล้วค่ะ มีลมหนาวเข้ามาก็หวัดอีก คุณแม่ก็มาไออีก เชื้อเก่ายังไม่หมด มาไออีก2 วันมาแล้วค่ะ มันเป็นหวัดค่ะ ค่ะ เป็นผ้าโปรนะคะ 1,550 ผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะไอไม่มีชายคุยนะคะ คุณแม่เคยขายชายคุยก็จะพูดชายคุยค่ะ 1,550 บาท เป็นสี เขียวไพรค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ลายก็สวยนะคะ ค่ะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะ 1,550 บาทนะคะ เป็นสีเขียวไพร ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ สวยไม่สาง สวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ เป็นผ้าหลุดจำนำนะคะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,550 บาทค่ะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะ สวยไม่สาง สวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะ นี่ก็สวยค่ะ ลายเข้าใหม่นะคะ 1,550 บาทค่ะ เป็นผ้าชายคุยหน้านางนะคะ
ต้นใหญ่ต้นบัวบ่มี ต้นใหญ่
ไม่ใช่คุณแม่พูดผิด
สวย
ขออภัยด้วยค่ะ สามตะกอค่ะ สามตะกอค่ะ ชายคุยหน้านางยังไม่ถึงคุณแม่อย่า คุณแม่อย่าเผลอตัว นี่ก็ลายสวยค่ะ ขอก้ามปูนะคะ ค่ะ สวยไม่สาง สวยไม่จืดจางค่ะ ลายขอก้ามปูค่ะ 1,550 ถือว่าถูกมากนะคะ ค่ะ เป็นผ้าหลุดจำค่ะ ค่ะ ถ้าผ้าหลุดจำนำราคานี้จะเป็นราคาที่สวยงามมากนะคะ ค่ะ เป็นผ้าเกรด A เหมือนกันนะคะ แต่เป็นผ้าหลุดค่ะ ถ้าผ้าหลุดนี้เขาจะไม่ตั้งราคาสูงค่ะ ตอนมาจำกันนะคะ มาจำนองจำนำทางร้านค่ะ เพราะว่าเรากลัวเราไม่มีเงินไถ่ถอน เขาก็ตั้งราคาต่ำ ก็ไม่มีเงินไถ่ถอนก็คือมาเป็นผ้าหลุดจำนำนะคะ บางทีลูกค้าว่าผ้าไหมจำได้จำได้ค่ะ ผ้าไหมมีค่านะคะ เป็นมรดกตกทอดได้ค่ะ ผ้าไหมให้ลูกให้หลานค่ะ ค่ะ ลูกหลานจะเป็นเย้าเป็นเรือนแบบนี้ค่ะ ออกบ้านออกเรือนอย่างนี้เราก็มี ไม่มีอะไรก็มีผ้าไหมให้ผืนหนึ่งก็ยังดีนะคะ ค่ะ เวลาเราไม่มีตังเราก็ไปขายได้ค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางนะคะ อันนี้ก็เป็น ไอค่ะ เขาเรียกว่าเครือสมอทอมือค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 1,550 บาทค่ะ งามทุกผืนสวยทุกผืนดูดีดูเด่นทุกผืนค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ หลุดจำนำนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ค่ะอันนี้เรียกว่าลายประตูวังหรือลายไอ้กี้เพชรก็ได้นะคะ ค่ะผ้า 1,550 บาทสวยนะคะมันเป็นผ้าหลุดค่ะ ค่ะนี่ก็ลายค่ะลายดอกมะเขือค่ะพื้นผ้าเป็นสีฟ้าครามค่ะเป็นสีครามนะคะ ครามก็คล้ายเทามุกเข้มนั่นแหละค่ะ ค่ะผ้าครามนี้ค่ะสีครามนี้ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากนะคะ 1,550 บาทสวยไม่สางสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่กลับภาพเร็วนะคะขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีนะคะ 1,550 บาทค่ะดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากหรือจะไปเป็นของไหว้ได้นะคะ <coughs> แม่ขออภัยด้วยค่ะ หวัดชุดนี้มานานเป็นเรื้อรังมานานค่ะคุณแม่หายไปแล้วก็มาไออีกเมื่อวานนี้ค่ะ อันนี้ก็ลายจี้เพชรค่ะสีเทามุกค่ะ 1,550 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืน 1,550 บาทค่ะ ค่ะดูดีดูเด่นมากนะคะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะสามตะกอนะคะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตัวที่ไหนตัว
1,550 บาทค่ะ ผืนนี้เป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ ค่ะลายดอกกระเจียวค่ะสวยดูดีดูเด่น 1,550 บาทเป็นผ้าหลุดนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะราคานี้เป็นเอาของขวัญของฝากของไหว้ได้หรือเราจะไปต่อยอดได้นะคะ ค่ะ 1,550 บาทเนี่ยค่ะไปต่อยอดได้ค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่โปรค่ะเป็นงานโปรนะคะถ้า 1,550 นี่ค่ะ ปกติคุณแม่ขาย 1,600 บาทแต่ถ้า 1,550 เป็นงานโปรค่ะ
สวัสดีพี่น้อง บ้านสมสะอาดบ้านสะเอิงแล้วก็บ้านหนองเรือที่เคารพทุกท่าน ครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 21 เดือนตุลาคม
นี่ก็ลายค่ะกลายพวงหลอดไฟค่ะพื้นผ้าเป็นสีบานเย็นนะคะสีชมพูนะคะ
ปีพุทธศักราช 2568 ซึ่งวันนี้ก็ตรงกับวันแรม 14 ค่ำเดือน
ค่ะเป็นสีชมพูค่ะสวยตลอดการงานตลอดปีค่ะ
11 นะครับ ครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวัน พระนะครับวันธรรมสวนะนะครับแรม 14 ค่ำเดือน
ค่ะเป็นเนื้อผ้าดีมากค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะเนื้องานสวยค่ะ
11 นะครับดับเดือน 11 นะครับ ครับเช้านี้นะครับศูนย์ประชาสัมพันธ์หมู่
1,550 บาทเป็นลายพวงหลอดไฟนะคะใส่แล้วก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ
9 สมสะอาดนะครับก็มีเรื่องนำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับดังนี้
ค่ะ 1,550 บาทโทนสีชมพูใส่ออกงานบอกบุญ
ในเรื่องที่1 นะครับได้รับหนังสือจากสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินท่าตูม1จำกัดเรื่องเชิญประชุมกลุ่มสมาชิกสหกรณ์
งานแต่งค่ะ
ครั้งที่2ประจำปี 2568/69 เรียนประธานกลุ่มที่ 6 บ้านสมสะอาด ด้วยสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินท่าตูม1จำกัด จะได้ประชุมกลุ่มสมาชิกสหกรณ์ครั้งที่2นะครับทางสหกรณ์จึงขอให้สมาชิกในกลุ่ม
นี่ก็สวยนะคะผืนผ้าเป็นสีฟ้าน้ำทะเลค่ะเป็นลายพระเทพค่ะ
บ้านของท่านมาประชุม
สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ
ในวันที่ 21 ตุลาคม 2568 ที่ศาลาวัดจำปาสะเอิง
1,550 บาทนะคะเป็นเขาเรียกว่าลายพระเทพนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ
เวลา 8:30 นะครับเพื่อรับฟังการชี้แจงตามระเบียบวาระต่างๆและสหกรณ์มีสินค้าราคาถูกมาจำหน่าย
1,550 บาทมีเสียงแทรกซ้อนหน่อยนะคะเพราะว่าบ้านของคุณแม่อยู่ใกล้บ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะ
นะครับจึงขอแจ้งให้สมาชิกสหกรณ์ทุกท่านที่ประสงค์ และ สหกรณ์ขอแจ้งให้สมาชิก ทุกท่านและผู้ที่ประสงค์นะครับจะสมัครเป็นสมาชิกใหม่ ให้เข้าประชุมตามวันและเวลาดังกล่าวนะครับก็คือประชุมในวันนี้นะครับ
ค่ะลายพระเทพนะคะสวยนะคะ
ซึ่งสมาชิกที่เข้าประชุมกลุ่ม 20 อันดับแรกนะครับสหกรณ์มีรางวัลพิเศษ
ค่ะภาพไม่ชัดเจนคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ที่จะมอบให้
อันนี้ลายพระเทพค่ะ
และผู้ที่มีความประสงค์จะสมัครเป็นสมาชิกใหม่
1,550 บาทนะคะ
นะครับ
ค่ะเป็นงานโปรค่ะคุณแม่โปรค่ะ
ก็ให้ได้เตรียม นำไปด้วยนะครับก็มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน
นี่ก็สวยค่ะพื้นผ้าเป็นสีม่วงค่ะม่วง
ทั้ง สามีและภรรยาอย่างละ1ฉบับ
เป็นม่วงอันนี้นะคะม่วงมังคุดค่ะ
2 สำเนาทะเบียนสมรส1ฉบับ
ค่ะสวยค่ะ
3 ถ้าไม่มีคู่สมรสให้เตรียมเฉพาะของตนเองเท่านั้น
ลายเขาเรียกว่าลา ยรวมค่ะ
นะครับ
ลายรวมหมี่นะคะ ค่ะลายรวมหมี่ค่ะสวยนะคะ
ครับดังนั้นก็แจ้งนะครับนำเรียนไปยัง
ค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรค่ะ
สมาชิกสหกรณ์
1,550 บาทงานโปรค่ะ
การเกษตรปฏิรูปที่ดินท่าตูม1จำกัดนะครับวันนี้ก็ให้ท่านได้เข้าประชุมโดยพร้อมเพรียงกันณที่ศาลาวัดจำปาสะเอิง ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจึงเรียนประชาสัมพันธ์
ค่ะลายรวมนะคะ ลายรวมหมี่ค่ะ
แจ้งให้ท่านได้รับทราบโดยทั่วกัน
นี่ก็เป็นสีกรมค่ะผืนนี้เป็นสีกรมนะคะเป็นผ้า
ครับในเรื่อง ที่ 2นะครับซึ่งก็เป็นเรื่อง
อันนี้ค่ะเป็นดอกกระเจียวค่ะ
บอกบุญ บอกงานนะครับไปยังพี่น้องนะครับก็เนื่องด้วย
ค่ะ 1,550 บาทงานโปรค่ะ
นายกิตติจันทภู นะครับได้เสียชีวิตนะครับเมื่อวานซึ่งก็เป็นบุตรชายของคุณ แม่ ชีมนจันทคู นะครับ
ค่ะลายสวยนะคะเป็นสีกรมค่ะ
ซึ่งการตั้งบำเพ็ญกุศลศพ ไว้2 คืน นะครับเวลา 19 นาฬิกาพระสงฆ์สวดพระอภิธรรม ซึ่งก็เมื่อคืนเป็นคืนที่1นะครับในเย็นนี้ก็เป็นคืนที่2และการตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับก็อยู่หน้าที่ศาลาธรรมสังเวชวัดป่าพรหมวิหาร
นี่ก็ลายรวงข้าวค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ
นะครับดังนั้นก็นำเรียนไปยังพี่น้องแล้วก็เรียนเชิญชวนพี่น้องนะครับ
สามตะกอทอมือ 1,550 บาทเป็นงานค่ะเป็นงานโปรนะคะผ้าโปรนะคะ
ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรม บำเพ็ญกุศลศพนะครับนายกิตติ
ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ 1,550 บาทค่ะ
จันทคูนะครับในเย็นนี้เป็นคืนสุดท้ายนะครับ
ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการประกอบฌาปนกิจศพแล้วก็เก็บอัฐิประกอบการทำบุญ นะครับอยู่หน้าที่ วัดป่าพรหมวิหาร นะครับในนามเจ้าภาพก็มีคุณแม่ชีมนจันทคูนะครับผู้เป็นมารดา พร้อมด้วยญาติพี่น้องนะครับ ซึ่งทางเจ้าภาพก็ขอความอนุเคราะห์ ทางผู้นำนะครับได้ใช้เสียงประชาสัมพันธ์
นี่ก็เป็นลายแหนะคะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะสวยค่ะพื้นผ้าเป็นสีเม็ดมะขามค่ะ
บอกบุญบอกงานไปยังพี่น้องทุกครัวเรือนนะครับซึ่งทางเจ้าภาพเองก็ ได้มีซองที่จะบอกบุญนะครับไปยังพี่น้อง
1,550 บาทนะคะงานนี้ค่ะเป็นงานโปรแล้วค่ะคุณแม่โปรนะคะ
ขอความอนุเคราะห์ใช้เสียงประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนะครับจาก
ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,550 บาทนะคะงานลายแหสวยงามมากค่ะ
ทางผู้นำนะครับ ให้ได้ช่วยประชาสัมพันธ์
ค่ะเอาออกไป
บอกบุญบอกงานไปยังพี่น้องให้ได้รับทราบ
ออกค่ะไปเป็นของขวัญของไหว้ก็เหมาะสมนะคะ
ทุกครัวเรือน นะครับดังนั้นก็นำเรียนประชาสัมพันธ์นะครับไปยังพี่น้องนะครับร่วมด้วยช่วยกัน
1,550 บาทค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ เนื้อผ้าหนามากค่ะ
นะครับในเย็นนี้ก็เรียนเชิญเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมวันพรุ่งนี้ก็ร่วมงานฌาปนกิจศพแล้วก็เก็บภาษีประกอบการทำบุญนะครับอยู่หน้าที่
สวยนะคะเนื้องานสวยค่ะ
วัดป่าพรหมวิหารนะครับจึงเรียนประชาสัมพันธ์ ไปยังพี่น้องให้ได้ รับทราบโดยทั่วกัน ครับเช้านี้ศูนย์ประชาสัมพันธ์หมู่ 9สมสะอาดนะครับก็มีเรื่องนำเรียนประชาสัมพันธ์แจ้งให้กับพี่น้อง ได้รับทราบเพียงเท่านี้
นี่ก็เป็นสีอันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
เขาเรียกว่าสีธรรมชาตินะคะเป็นสีเทาไอสีกะปิค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะ 1,550 บาทค่ะ ช่องทางน้ำไหลประยุกต์ใหม่นะคะเป็นโฮนค่ะผสมนะคะ ค่ะ 1,550 บาทค่ะออกการออกบุญใส่ออกงานออกบุญก็เลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะ 1,550 บาทผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่นะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนค่ะ เป็นราคาที่ย่อมเยาราคาถูกมากค่ะ จะเอาไปเป็นของขวัญของไหว้ก็เหมาะสมราคานี้ค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะเอาไปเป็นมรดกตกทอดได้ค่ะ ผ้าไหมค่ะ ซื้อไว้เยอะๆคุณแม่บ้านทุกท่านค่ะ ค่ะ แบ่งลูกแบ่งหลานค่ะ เวลามีเขาเป็นเหย้าเป็นเรือนก็ฝากผ้าไหมคนละผืนสองผืนก็ถือว่าเป็นน้ำใจอันประเสริฐของคุณยายคุณย่าของเรานะคะ ค่ะ เป็นมรดกได้ค่ะ ผ้าไหมนี่ค่ะ ค่ะ เป็นที่ระลึกลูกหลานให้ลูกให้หลานไปก็ระลึกถึงคุณยายคุณย่าที่ให้มานะคะ ค่ะ เป็นของขวัญของฝากค่ะ ผ้าไหมเป็นขายได้ค่ะ ไปจำไปขายได้ค่ะสุรินทร์มีร้านรับซื้อผ้าไหมจำลองจำนำค่ะ ค่ะ นี่ก็สวยไม่ส่างค่ะ พื้นผ้าเป็นสีกะปินะคะ ค่ะเขาเรียกว่าขอค่ะ ขอดอกแก้วค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนไม่จืดไม่จางนะคะ 1,550 บาทค่ะ ผืนนี้เขาเรียกว่าดอกรักราชกัญญาค่ะ เป็นพื้นผ้าเป็นสีฟ้าใสค่ะ ดอกรักราชกัญญานะคะ สวยนะคะ ดูดีดูเด่นมากค่ะ 1,550 บาทค่ะ ออกใส่ออกบุญออกงานไหนก็เลิศหรูดูเด่นค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ 1,550 บาทค่ะ ค่ะลายนี้ก็สวยค่ะลายดอกแก้วค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะลายเก่าลายโบราณของเราเป็นลายดอกแก้วค่ะเขาเรียกว่าลายดอกแก้วค่ะ จะสวยทนสวยนานค่ะ เนื้อผ้าดีด้วยค่ะ 1,550 บาทงานโปรนะคะ ค่ะทุกผืนนี่ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ เป็นงานโปรค่ะ 1,550 บาทนะคะ
แล้วก็
ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ